สวัสดีชาวสล็อต pg ทุกท่านนะครับผม วันนี้แฟนผมให้ทุนมาเล่น สามสิบสาม บาทนะครับ เขาบอกอยากกินหมูกระทะนะครับ <laughs> แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย ผมได้กินหม้อกับกระทะแทนเลยนะครับพี่ โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะพี่เนาะ มา ทุน สามสิบสาม บาทจะได้เท่าไหร่ตามมาดูกันเลยนะครับ ต้องเอาใจเขาหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ สวยงาม ม่วงมาช่องสอง สวย จัดยาวๆไป มา เพิ่มบิดสักหน่อยแล้วกัน ขอให้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้นี่ซวยเลยนะครับ ได้กินหม้อกับกระทะจริงๆเลยนะ ถ้าไม่ได้เนี่ย เจมาช่องสองดิ สวย scatter ต้องเข้าแล้วนะครับ ขอให้มา อุ้ย เข้าจริงๆด้วย สุดยอดไปเลยนะครับ อะไรจะสั่งได้ดังใจขนาดนี้นะครับ โอ้โห สวย ขี่มาช่องสอง ยังไม่ทันพูดเลยมาก่อนละ ไป ไหลไปยาวๆนะ ขอให้พี่สาวถ้ำแจ่มเช่นเคยนะครับผม จัดไป เขียวมา นั่นแหละ นี่ก็เริ่มจะดีใจแล้วนะครับผม อย่างน้อยก็ได้สี่ร้อยแล้วนะ โอเค ได้สามร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีทุนอยู่สี่ร้อยนะครับผม มา ไปกันต่อเลยนะครับ สักเบ็ดยี่สิบแล้วกันเนาะ เผื่อมันจะเข้า ค่อยๆตามไปเรื่อยๆ สวยงามครับผม ถ้าคิวเข้าช่องสองมาเนี่ยผมสบายใจเลย ไม่เป็นไรครับ ฟ้ามาช่องสามหน่อย ได้สักพันนี่ก็ดีใจเลยนะครับผม นั่นแหละโอ้โหแตกเน้นๆอะไรครับเนี่ย สวยงาม รอก่อนนะคุณแฟนเดี๋ยวจะจัด หนักจัดเต็มให้นะ กับหมูกระทะนะ เห็นร้องกินหลายวันแล้วนะ แต่ไม่มีเวลาพาไปได้นะครับงบยังไม่ถึงนะครับ สวยครับผมวันนี้ได้กินแน่นอนคุณแฟนผมว่านะครับ ไปโอ้โหเจ็ดร้อยแล้วเว้ย อีกสักคอย สามสี่ร้อยไป นั่นแหละ กินให้อ้วนกันไปเลย คิงมา ไม่เข้าว่ะ อย่าลืมพี่ๆฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม อ่าช่องดีเจหมานนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม สวยงามนะครับ สิบมาช่องสามดิ นั่นแหละ สวยคิงมาอีกเออ คิงมาอีก โอ้เน้นๆเลย scatter จะเข้ามาอีกไหมเนี่ย เฮ้ย scatter ไม่เข้าแต่ก็ได้คิงมานะครับ ยาวไป ไหลไปเรื่อยๆลูก มาหน่อยมาหน่อยอยากได้ของฟรี โอ้โหไม่ได้เว้ยไม่เป็นไรได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทก็พอแล้วโอ้โห เน้นๆเลยนะครับ อะไรจะแตกเกินโอ้โหรอบนี้บังนี้นะครับโอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับผมห้าสิบสองบาทนะครับ แตกเกิน ไม่คิดว่าจะได้นะครับโอ้โห ไปอีกยาวเลยครับยาวเลยยาวเลย ขอเน้นๆเลยครับ โอ้อะไรครับเนี่ยสามสิบสามบาทได้ทั้งสองสามพันโอ้โห คุ้มเกิน โอ้โหแตกยาวไหลเลยตอนนี้ ไหลยาวไปไหลยาวไป ก็ไม่แนะนำนะครับ พวกน้องๆ หรือพี่ๆทุกท่านนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม อันนี้เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีนะครับ ไม่ควรมารับชมนะครับ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ได้แล้วไม่ไหวแล้ว ขอบคุณครับ